ครูเฉลย สุขะวณิช เป็นศิลปะแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ ประจำปี พ.ศ. 2530 ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนและการออกแบบท่ารำนาฏศิลป์ไทย ผลงานยกตัวอย่างเช่น ระบำเทพพนมเคราะห์ ระบำอยุธยา
นางสาวจำเรียง พุฒประดับ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ละคร ปี 2531 ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทยของวิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำในการแสดงต่างๆ เช่น ท่ารำตามบทในการแสดงละครและโขนชุดต่างๆ
นายกรี วรศริน เป็นศิลปินผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์โขน ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร เป็นผู้อนุรักษ์แบบแผนการแสดงโขน ทั้งยังสร้างสรรค์และประดิษฐ์ผลงานด้านการแสดงโขนละครหลายชุด
นายหยัด ช้างทอง เป็นศิลปินที่มีความรู้ความสามารถในการแสดงโขนทุกประเภท โดยเฉพาะเป็นหลักและแม่แบบของตัวยักษ์ เป็นผู้ประดิษฐ์ผลงานทางด้านการแสดงโขนหลายชุด และเป็นนาฏศิลปินโขนคนปัจจุบันที่มีอาวุโสสูงที่สุด
สุวรรณี ชลานุเคราะห์ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผลงานเคยแสดงเป็นตัวเอกละครต่างๆ ให้กรมศิลปากร เช่น อิเหนา สังข์ทอง พะไว ไกรทอง และบางครั้งก็แสดงเป็นนางเอก
นางสองชาติ ชื่นศิริ เป็นศิลปินผู้มีความสามารถชั้นสูงทางด้านศิลปะละครรำ เป็นศิลปินผู้มีความสามารถรอบตัวจดท่ารำทุกกระบวนการของครูโบราณได้อย่างแม่นยำและหลายรูปแบบ
ศิริวัฒน์ อิสยนันท์ เรียนนาฏศิลป์ไทยมาตั้งแต่อายุ 10 ปี แสดงความสามารถทางด้านนาฏศิลป์มาตั้งแต่เล็ก โดยแสดงเป็นหัวหน้าระบำหนูน้อย ระบำวันแม่ และได้แสดงเป็นตัวเอกของละครหลายเรื่อง ทั้งละครใน ละครนอก ละครพันทาง เช่น เรื่องอิเหนา พระอภัยมณี